中国
จุงกัว
อ๋อ
อ๋อจุงกัวจุงกัว
เก่ง
จุงกัวแปลว่า what
What it mean จุ้งกัว
ประเทศจีนค่ะ
อ๋อประเทศจีนไชน่า
โอ้
อะไรอะไรของมึงกับโฮอะไรเนี่ย
เขาตกใจว่าอ๋อใช่แล้ว
โอเค อยากมีลูกครึ่งไหม แมวน้ำพูดอะไรแมวน้ำ
Water cat
มึงเอาตรงตัวเหรอ ไม่ใช่
ซิล หน่วยซิลอ่ะหน่วยซิล
ซิลอ๋อ โอเค ซิล
ซิล same same water cat
ซิลมึงก็พาเขางง What เฮ้ย
No ห้วย no ห้วย เขาเป็นคนจีน
กูรู้แล้ว แต่ในละครเขาไม่ตัวอะไร
What you
เนี่ยมึงกับกูก็ไม่ต่างกันหรอก แต่ตั้งแต่วอเตอร์แคทแล้วมึงอ่ะ เดี๋ยว ชื่ออะไรนะ What your name
ดิฉันชื่อน้ำใสค่ะ
น้ำใส เคยเจอน้ำอุ่นป่ะ The China What your name
我叫刘芊芊。
โอ้โหยาวเลยกูที่เนี่ย โอ้เจ้าเหยาเช่นเช่น
刘芊芊。
โอ้เจ้าเหลียวเช่นเช่น
โอ้เก่งมาก
โอ้โห เหลียวเช่นเช่นโอเค สู้ buffalo lion
Lion
snake you โอ้ยกู You like Thailand?
I like Thailand.
Yes. The boy Thailand. You like?
Yeah, I like.
I like girl China.
Welcome.
Welcome. Why นี่ ต่อไปเนี้ยกูไม่หนีจากบ้านแล้วกูหนีไปอยู่ที่จีนเนี่ย โอเคyou eat ถั่ว
Yeah.
Bean.
ค่อยๆค่อยๆตะล่อมตะล่อมไปเรื่อย
โกหก
No ไม่โกหกจริงเอาจริงเหรอ หาเรื่องหาเรื่อง โอเค น้ำใส You sleep โอเค
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่เป็นไร
บ๊ายบาย
เออโอเคไป โอ้ bye bye
บ๊ายบาย
see you again.
See you again.
Yes. Okay. เออ <laughs>